กติเนาะ โอ้ไม่ไหวพี่หมื่นหนึ่งแพงอ่ะ ไม่มีแบบพันหนึ่งได้ไหมพี่พันหนึ่งอย่างเงี้ยไม้อ่ะ
ไอเกมไร้สาระที่มึงชวนกูซื้อเนี่ยเกินหมื่นแล้วไอ้เหี้ยหลังเล่น จี ที เอ เนี่ย
อันนี้มันเกมไงพี่มันเกมไงแต่อันนั้นมันในนี่กอล์ฟไง
หลายหมื่นด้วย
และการตีกอล์ฟเนี่ยมันออกกำลังกายส่วนไหนพี่
ทุกส่วน
แต่ผมเห็นคนตีกอล์ฟเขาพุงย้วยกันซะส่วนใหญ่เลยนะพี่
แล้วส่วนมากจะไปเดินแดกเบียร์กันไง
แล้วทำไมเขาต้องกินเดินแดกเบียร์ด้วยอ่ะ
นั่งแดกแล้วมันไม่ขยับไปเลย
ทำไมเขาต้องกินเบียร์ไปด้วยอ่ะ ไม่มันกินเบียร์เล่นกีฬาไปด้วยมันจะเรียกว่าเป็นกีฬาได้ยังไง
มึงก็ไปถามเขาแล้วกันกูก็ไม่รู้ว่ะ
ไม่แล้วตัวพี่จะไปกินเบียร์ด้วย
ก็กูอยากกินนะปากกูไอ้สัตว์
เราขอโทษแล้วกัน ขอโทษแล้วกัน
เงินก็เงินกูไอ้เหี้ย
กีฬาอื่นมันตีมันกินเบียร์แล้วตีไม่ได้อะดิ เล่นไม่ได้อะดิ
ตีอะไรที่มีอีกอย่างหนึ่งตี
พี่เปาอย่าลืมส่งรูปจอมาให้ผมดูหน่อยนะพี่
กีฬาตีอีกอย่างหนึ่งยิ่งกินเบียร์
ได้ครับลุงได้
ไม่
ยิ่งตี
ได้
มันจะไม่ใหญ่เกะกะเกินไปหรอจอ
ดีเลยอะ
อะไรกีฬาอะไร
พี่อะ
อ่ะตีอะไรให้มึงทาย
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวส่งดูให้เดี๋ยวส่งให้ดูเดี๋ยวส่งให้ดูเดี๋ยวส่งให้ดู
และไอจอไอจอสามร้อยหกสิบผมมันเท่าไหร่อ่ะยี่สิบห้าหรือเท่าไหร่อ่ะ
ยี่ห้ายี่ห้ายี่ห้า
อ๋อยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ดมัน
ใช่ใช่
จะมันโค้งไหม
ไม่โค้งไม่โค้งไม่โค้งโอเลดไม่โค้งลุงแต่ภาพสวยภาพสวยภาพสวย
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค จัดไปจัดไปเบะ
ครับ
หนูเอาไปเลย
<laughs> เอาอะไรไปเลยเอาอะไรไปเลยให้อะไร
เอาถุงก๊อฟไปเลยหนึ่งถุง พูดออกมาดิ
สมัคร
ยี่สิบหกคนนี่ถือว่าเยอะอยู่นะกว่าจะคัดคนได้แต่ละคนอ่ะ
หลวงพี่ครับคัดคนบอกผมด้วยนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับ
พี่มีวิธีเองก็คัดคนที่คิดว่ามีแววไปแล้วให้พี่เอส พี่เซิร์ฟพี่ตีมาช่วยตัดสินใจขั้นสุดท้ายอีกที ถ้าไม่มั่นใจแบบคัดเบื้องต้น ระวังพวกเอาช็อตลง ติ๊กต็อก ด้วย <laughs> แต่บอสนี่อย่างจนเอา
จังหวะลูกที่เราต้องการอะน้ำหนักจริงๆมันจะเป๊ะกว่าขวา
มึงยังตีไม่เป็นเลยมึงอย่ามาเอาหลักการมาคุยกับกูไอ้สัตว์
ไม่แต่มันจะเป๊ะกว่าจริงๆอย่างแบตอย่างแบตอะอย่างแบตน้ำหนักอะมือขวามือซ้ายมันก็ไม่เท่ากันการที่จะหยอดการที่จะคอสการที่กระชากอะไรเงี้ยมันก็เป๊ะมันก็ต่างกันอยู่แล้ว
เอาเรื่องแบตมาคุยกับก๊อฟ
แข่งกูว่าตีแบตอ่ะ
เอาปะเท่าไหร่
เอา
มาดิเท่าไหร่
แล้วแต่มึงเลย
เอามาที่เดี๋ยวมันเท่าไหร่แพ้ทำอะไรเลือกได้หมดพี่เลือกได้เลยเดี๋ยวน้องไปเลย
เท่าไหร่ก็ได้เอาที่มึงมีทั้งหมดอะที่มึงมีทั้งหมดอะ
มันมันมันเก่งจริงนะพี่มันเก่งจริงนะ
ถ้าพูดถึงแบตอะ
มาเหอะมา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 
พี่แบตอะ
มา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 เท่าไหร่
เขาไปเรียนกับโค้ช
มามามา
พูดมาดิ
ต่างประเทศด้วยนะพี่
มาดิ
เออมาเลย
โค้ชประเทศไทยอะ
มาดิก็มาดิ ตอนไหน
มึงมาได้เร็วที่สุดเท่าไหร่ก็มาเลย
ลุงยืนทำอะไรกันเนี่ยลุง
เอามาดิมาดิมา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 อยาก
อะไรนะเปิด
ทำอะไรกันเนี่ยลุง
เจอจังเลย
คุยคุย
มาดิ จะเอาเอาใครเพิ่มไหมเอาใครมาไอจุกไหมไอจุกเป็นตัว
ไม่พี่
ไม่ต้องกูมี
ช่วยไหม
ผมผมมองว่า
กูมีทีมของกู
โดน
พี่ให้คนไปหิ้วมันมาก็ได้นะจริงๆอ่ะมันไม่ต้องแบบให้มันมาเอง
ไม่เอาเอา
เฮ้ยตัวนี้ให้มันไปตายที่ไหนก็ไป
ก็ได้นะ
<laughs> ไม่ต้องไปยุ่งมัน
อ่ะพี่ห้ามจ้างพี่ต้องพี่ต้องตีกับน้องนะ
ไม่จ้างไม่จ้างกูเล่นเล่นแบบคู่นะ
เออ อ่ะแบบอ่ะแล้วน้องจะเอาใครอ่ะน้องไม่มีเดียวเดียวดิ
ก็เรื่องของมึงเลยก็ไอ้จุกนี่ไงก็ไอ้จุกนี่ไง
ตีเดียวดิ
เออกูถนัดแบบคู่
ตีเดียวดิ ไม่เอาตีเดียวดิ
พี่เอสเนี่ยไอพี่เอสไอพี่เอสกับพี่ตี
เออมึงมึงมึงกลัวอะไรอ่ะเขาจะเล่นคู่อ่ะมึงกลัวอะไร
โดนหนึ่งหนึ่งนี่ โอ้โหพอเลย
เออมึงเก่งมึงกลัวอะไรอ่ะ
เอาดิไปได้คู่มันต้องมันต้องเอาเอาเอาป้าเอาคู่ป้าอ่ะได้
อ้าว
เอา
ได้ อ่ะมา น้องก็มีคู่อ่ะเอาดิ
โอเค
เออมึงเอามาดิ
ได้
เอาดิ มาดิมา
มาเมื่อไหร่ มาเมื่อไหร่มึงมาเมื่อไหร่
อ่ะเท่าไหร่อาจารย์ตอนไหนต้องนัดก่อนเลย
เอาหมดทั้งชีวิตที่มึงมีอ่ะไปถอนไม้หมดขายทุกอย่างมา
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไหม
อืม
เล่นเลยแล้วเตรียมเชือกไว้ผูกคอตายด้วยไอ้สัตว์
ขอถามก่อนไอ้คู่พี่คือใครคู่พี่คือใครถามก่อน
ไม่บอกอ่ะเดี๋ยวมามึงรู้จักแน่
อ่ะถามก่อนอ่ะพูดดิ
ก็เดี๋ยวมึงรู้จักแน่ถ้ามา
จะไปเอาใครจะไปเอาวิวกุลวุฒิมาอย่างนี้เหรอ ฮะวิทิสารนี่เหรอจะไปเอามาเหรอ
ก็มึงมาเหอะเดี๋ยวมึงรู้จักอยู่แล้ว
อ้าวมึงไม่รู้จักซะแล้ว
แม็กปฏิวัติ
มาเหอะมาเหอะไม่รู้จักหรอกมาเหอะ
พาราดอนสีชาพันธุ์
นักเทนนิสไอ้สัส
<laughs>
อันนั้นนักเทนนิส
เอาสรุปวันไหนเจ๋
วันไหนเออ
ได้หมดได้หมด
จะไปดู
ได้หมด มาเหอะหมูหมูกุ้งอ่ะสบาย
เมื่อเห็นไหม
พรุ่งนี้
ชิว
แบตกูแล้วมึงจะร้องไอ้สัส
พรุ่งนี้ได้ไหม
เออพรุ่งนี้ได้ไหม
ๆไม่ได้ถ้า ถ้าออกตั๋วได้ไปได้เลย
เดี๋ยวค่าตั๋วให้ อ่ามา
เออเดี๋ยวกูออก
เอา
ออกตั๋วให้
กูออกตั๋วไปไม่กลับให้
พรุ่งนี้
อ่าพรุ่งนี้เดี๋ยวออกตั๋วให้
พรุ่งนี้เอาพร้อมเอาโค้ดไปด้วยมา
เอามาเดี๋ยว
น้องเอาโค้ดไปจบ
ออกตั๋วให้มึงคนเดียวนะ
อ่ะ
มึงจะเดิมพันอะไรก็ไอ้นี่งั้นกูเดิม
น้องไอ้โค้ดเองอ่ะ
เอาโค้ดมาทำไม
พันข้างไปตูนแสนหนึ่ง
เอาโค้ดมาเพื่อเออมึงเล่นข้างกูได้เลยเอสยังไงก็ยังไงก็ได้
เอาก็ตีคู่ไง อืมมาดิ มาดิ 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 ยังชอบ
แทงตั้งแต่เดินเข้าสนามว่าขายังใช้ได้อยู่ไหมก็ลำบากแล้ว
กติกาสากลเลยนะ ว่าแล้วทำไมกล้าจังเห็นปะ เล่นตุกติก
ตีหัวเข่าไม่เคยเดินไม่ได้เลยทัด
ตุกติกเห็นปะ โธ่ รู้จะเจ๋ง
มีกูมีคนตีถ้ามึงจะตีอ่ะดวลหนึ่งต่อหนึ่งเอาเก่งที่สุดในเชียงรายมาเลยมาเจอเพื่อนกูได้
มาดิเพื่อนพี่เหรอเป็นเพื่อนเหรอ
ใช่ ใช่
อ่าได้เป็นเพื่อนนะได้ชิล มั่นใจเหมือนกันเอาดิ
ได้ เคยเห็นสนามแบด
ทำไมเราไม่เจอกันเองอะ
เคยเห็นสนามแบดบ้านกูยังเคยเห็นสนามแบดบ้านกูยังฝั่งที่กูยืนมีอยู่นิดเดียวถ้ามึงตีไม่ดีคือออก
ไม่เรามาเจอกันเองดิ ทำไมเป็นยังไงเป็นยังไง กติกาตัวเองหมดเลยนี่หว่าโธ่
เอ้าไอ้เหี้ยเย้าเยือนเลยสัส
นึกว่าจะแน่ เย้าเยือนอะไรอ่ะมีแต่น้องไปเองอ่ะ โอ
แค่เดี๋ยวกูไปเยือ้นมึงแต่มึงมานี่ก่อน
โอ้ โอ้ไม่แฟร์เลยโอ้
มึงนี่ทำทรงไปทำเป็นเก่งอีกแล้ว
เหรออันนี้หมอคนไหนครับเนี่ยใช้คำไม่ผิด
เอาแล้วถ้าอะไรไม่มั่นใจจริงก็ไม่พูดหรอก
คนไหนครับเนี่ย
ก็พี่กล้าไงพี่ท้าน้องก่อนเองน้องไม่ได้ท้าพี่เลย
ถ้าเอาไงกูเอา
โถ่เอ้ย
หมอว่า
ก็หนึ่งหนึ่งนะเราสองคน
เออหนึ่ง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 
เราสองคน เราสองคนไหม
นอกจากไม้แบตแล้วใช้ไม้อย่างอื่นได้อีกปะ
ไม่ได้เอาแต่เท่านั้น
จะได้เตรียมมาหลายๆอันหน่อยดูแลวหักแน่
<laughs> ตีตีลูกแบตจนหัก
ตีขามึงไงสัตว์
โอ้ดูดิ จะเป็นแชมป์อยู่แล้ว
แชมป์อะไรวะมึงตีใคร
แต่เขาบอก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 พี่ตีเก่งก็ตีเป็นอยู่เขาบอกมาเหมือนกันได้ยินชื่อเสียงในนามพี่เหมือนกันแต่
ได้ยินแล้วน้ำเดินแล้วพี่หมอ ไม่ใช่ครับ
มึงประเภทแบบพวกกบใน
ก็ไม่ได้
น้ำเดินเลยพี่
กะลาใช่ปะ
ไม่แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเก่งอะไรขนาดนั้นหรอก แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วน้องไม่เคยเห็นพี่ออกกำลังเอาตรงว่าน้องไม่เคยเห็นพี่แบบออกกำลังกายเป็นเป็นเป็นแบบเป็นชิ้นเลยนอกจากตีกอล์ฟอ่ะ ซึ่งตีกอล์ฟน้องไม่นับว่าเป็นการออกกำลังกายแบบ
กูก็ไม่เห็นมึงมีที่อะไรดีแล้วแต่รู้จักมาหลายปีนะนอกจากปากอ่ะ
ทำให้เห็นว่าแบบสรีระ แต่อันเนี้ยพี่ได้เห็นแน่นอนว่าไม่ได้เก่งแต่ปากแค่นั้น
หุบตูดมึงไปเลยดีกว่า
ให้ให้คู่กับพี่ตีเลยไหมให้คู่กับพี่ตีเลยพี่ตูนพี่ตีอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยก็ได้
เอามาเกะกะกูทำเหี้ยอะไร ไม่เอามาเกะกะกูทำเหี้ยอะไร
เอ้า เอ้าเอ้ามีสองดีกว่ามีหนึ่งไงน้องคนเดียว สนามมันแบบกว้าง
เอางี้กูคนเดียวให้มึงแปดคนดีกว่าในสนามอ่ะ
กลัวอะไร เอาได้เอาดิ พี่ไหวปะล่ะ
เดี๋ยวไหวมึงห้าม ตีได้ทีละคนนะไอ้สัตว์แต่ต้องยืนแปดคนนะ
ไม่ได้ดิเมื่อเกะกะดิ ตัดไปเลยนะเดี๋ยวเราไปข้างหน้าเดี๋ยวเจอแบตอืมจบ
พอเหอะ
ให้ให้สกายกับสตาร์ทมาเลย
เนี่ยมาเจอไม้กูก่อนดีกว่าตอนเนี้ย
ตะกี้ก็โดนไปแล้วอย่า
เมื่อกี้กูกดโทรศัพท์อยู่
โดนไปแล้วโดนไปแล้ว
กดสั่งแก๊ปอยู่
อย่าไปอ้างเลย
มึงกลัวเหรอ
อย่าไปอ้างเลยพี่แหละ
มึงกลัวหรือเปล่า
พี่แพ้แล้วพี่ก็ต้องยอมรับ
กูโดนไปแล้วอ่ะ
เออแพ้ไหม
ก็เล่นสามวินไงอ่ะแพ้ไปหนึ่งวินไงแพ้ไปหนึ่งวิน
ไม่แพ้แล้วใช้ว่าแพ้แล้วโดนแค่ครั้งเดียวพี่บอกว่าเราสองคน
ไอ้จุกว่ามันกลัวกูว่าไอ้จุก
กลัว
อืม
ไอ้เหี้ยจุก
ชีวิตจริงเขาก็กลัว
ใช่
ถ้าเขาไม่กลัวเขาจะมาแล้วเขาจะมาหาพี่ทุกทุกสิ้นเดือนแล้ว
มึงจะดวลเปล่า กูไม่ได้เล่นมาตั้งนานเฮีย
แล้วจบ
ได้
โอเคไหมจบนะ
เออ
ไม่มีอ้าง
เออ
ห้ามอ้าง
เออ
นะ
ไปดูน้องหน่อยลุงต๊อดอ่ะมีปัญหาอะไรวะเป็นไรน้องเป็นไร
เรียบร้อย
spoil ทำไม
ต้องพี่ตีโดนเนี่ย
แล้วน้องเป็นอะไรข้างนอกเหรอชีวิตจริงเหรอ ชีวิตจริงอะ spoil ได้ แต่ในเกม spoil ไม่ได้
โอ้ย พ่อตีโดนนี่ โอ้ยพ่อตีโดนนะนี่ อุ้ย
โดนบิดรถเรื่องใหญ่น่าจะเกี่ยวกับข้างนอกใช่เหรอ
โอ้ครับลุง
เออ
ผมผมเจอผมเจอปัญหาใหญ่
อยู่ไหนเนี่ย
น้องครับลุงมาหาได้ไหมครับ
อยู่ไหนนะ
ผมไปสอนอครับลุงให้ผมไปรับไหมครับ
กำลังไปกำลังไปสอนอ
ได้ครับ
อะไรวะเนี่ย อย่าบอกนะไอ้เฮียนี้โดนบิดรถ
ใช่
เอสอาทิตย์ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่ต่ำกว่าล้านโอเค ห้าสิบเอ็ดนาที
เออ
เออ
ไอ้ไอ้แบงค์มึงก็ยื่นไปส่งด้วยแล้วนะ
stream ชื่อรัน
นายกเขาจะได้รู้ว่ามันมันเดิน ไอซีไว้จริง
ลุงสวัสดีครับ
อ๋อ
คือคืออะไรวะ
นานาทีที่เท่าไหร่นะพี่
ๆ <laughs> ตอนโดนบิด
โดนโดนบิดอะลุงโดน
<laughs> มันโดนบิดยับหมาเลย
ชั่วโมงที่หก นาทีที่ห้าสิบเอ็ด
โดนบิดอะไร
คือผมต้อง คือโดนบิดรถดูดสามคันครับแต่สองคันอะผมได้คืนแล้วครับ
ฮะ ทำไมโดนบิดอ่ะ
ผมอะ ผมพลาดเองครับลุงว่าว่าแบบไป gift ให้เขาไม่ได้ gift ฟอร์เรนแต่น้องมันคืนมาแล้วครับสองคนอะ
อ่า
สองครั้ง
คือจะพูดอย่าง
ไม่ต้องเข้าใจก่อนอันนี้แต่ต้องเข้าใจก่อนคือตอนอะมันเล่น ไอ ซี ปกติแต่แต่คนนั้นน่ะเขาอะไปบิดเงินคนในแก๊งอะไรนี่แหละต่างๆนานาเยอะแยะไปหมด
อืม
จนคนในแก๊งอะก็ทวงแล้วเขาก็หายไปเลยแบบบล็อกบล็อกเฟซบล็อกอะไรแล้วก็ไม่เข้าเกมมาเป็นแบบครึ่งเดือนแล้วอะ
เป็นหัวแก๊งด้วยครับ
อ่าอ่าอ่า
แต่ทีเนี้ยตอนมันก็เลยโดนผลผลพลอยพลอยได้ไปด้วยเนี่ยโดนโดนผลผลพวงอะไปด้วย
อ๋อนั้นไม่มีปัญหาเปล่าเขาตามเขาตามได้อยู่แล้วแอดมินเขาตามให้เลย
เพราะว่ารถตอนให้ยืม อืม
อันนี้แอดมิน
ใช่
พี่ต๊อด
เขาตามให้เพราะว่ามันจะมีมันจะมีพวกประเภทที่แบบสมมติใช่ป่ะยกตัวอย่างเอ่อคนที่แบบอ่าในแก๊งก็ได้อย่างเช่นยกตัวอย่างไอ้เยเซิร์กเนี่ยเอาถือกุญแจรถไปหมดเลยอย่างเงี้ยเอา
ผมก็เลยบอกตอนว่าน่าได้
ครับ
ของคนในแก๊งไปเราให้แอดมินช่วยดึงมาได้ แอด
พี่ต๊อดสอง
อืม
มินเขาจะดึงมาให้
เจ็ดเจ็ดใช่ไหม สองเจ็ดเจ็ดใช่ไหมนายก
ไป
บิดแล้วหายไป
ถาม
อ่าใช่ครับ
เลยต้องพูดแบบนี้บิดหาย
ใช่ก็ใช่ต้องบิด
ใช่ครับ
ไปเลยถ้าบิดแล้วหายไปเลย
บิดหายไปเลยไม่ใช่บิด ไม่ใช่บิดแล้วอยู่ในเกมนะ
ไม่ไม่มาต่อ เออไม่เออ
ใช่ใช่ครับลุง
อ่า
ใช่
ถ้าบิดแล้วอยู่ในเกมคือต้องตามเนื้อเรื่อง
คือ
ใช่ต้องตามไอซี
อ่าแต่ไอ้น้องอีกคนอ่ะผมอ่ะกว่าจะตามได้โหต้องไอ้แฟรงค์ต้องขู่ว่าจะไปแจ้งกับเวทอ่ะมันเลยถึงเข้าเมืองมาได้อ่ะ
ใช่ อืม ถ้าถ้าถ้าบิดแล้วไม่ต่ออ่ะก็คือแจ้งได้
ใช่ครับ และอีก อีกอย่างเขาเป็นหัวแก๊งนะเขาคุยดีนะลุงตอนที่มาเขาบอกว่าเขาอ่ะชอบผมข้างนอกและเขาบอกเขาดูและอีกอย่างสู้ๆนะเพราะเขาก็ดูอยู่ไอ้
อืม
กับไอ้ story ที่ผ่านมาครับ
อ่าอ่า
เขาเป็นหัวอายุยี่สิบเจ็ด
อืม
ประมาณนั้นครับลุงอ่าผมก็เห็นมีแก๊งเนาะแก๊งก็มียี่สิบกว่าคนยี่สิบห้ายี่สิบหกอะตอนนั้น
อืม
ก็เลยให้ไปผมไม่รู้นะว่าต้องกิฟฟอร์เรน ก็ให้ไปสามคัน
อืมอืมอืม
ผมก็เลยเอะใจแล้วทำไมไม่ไม่ติดไม่ติดต่อกลับมาเลยวะ
อืมอืมอืม
ผ่านไปอีกสัปดาห์หนึ่งผมเลยทักไปทวงผมว่าโอ้ไม่ได้ละกูต้องใช้เงิน
อืม
ก็เลยคุยหน้า stream มาไม่ได้จะไปแจ้งนายกแล้วไม่ทะ
กูไม่รู้ว่าไอ้พวกเรื่องบิดรถเนี่ยเขาจะตามยังไงนะยกตัวอย่างสมมติถ้ามันอยู่ในเมืองอย่างเงี้ยใช่ป่ะยกตัวอย่างถ้ามันอยู่ในเมืองตาม
ครับ
story กูไม่รู้ว่ามันจะตามยังไงถ้าไปแจ้งตำรวจตำรวจนะไม่ไม่เคยไม่เคย
เออไม่ได้
โดนหมายจับ
ก็ก็ต้องโดนบิดไปอ่ะก็ต้องโดนบิด
โดนหมายจับ
ใช่
ไปถ้าเขาไม่หายไปเลย
อ่าเขาเข้าใจครับแต่อันเนี้ยอันเนี้ยคือหัวแก๊งเขาอ่ะคือหายไปเลยและบอกว่าแล้วเขาก็ให้ลูกให้บอกลูกแก๊งเขาว่า
ก็ต้องโดนบิด
เขาเข้าเมืองไม่ได้เขาต้องย้าย Discord เขาก็ตอดเล็กตอดน้อยห้าร้อย ห้าร้อยห้าร้อยเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ยืมเงินอีกครับคนในแก๊งทุกคนอ่ะคนละพันห้าสองพัน
อืม
หนักสุดก็คือซื้อคอมใหม่ใช่ไหมเซิร์ชที่น้องมันบอกอ่ะ
ซื้อกระจอซื้อกระจอ
อืมใช่ซื้อกระจอให้ให้มาเล่นแล้วเขาก็ไม่มาอีกเขาก็เขาก็ไปเรื่อยอ่ะเอาไปเรื่อยก็หายไปเลยเป็นเวลาเกือบเดือนละครึ่งเดือนหายไป
โหหนักนะเนี่ย
ใช่ครับ
ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดคนในแก๊งบอก
แล้วแล้วคนดูพิมพ์บอกว่าที่สำคัญใช้นามสกุลวินเทอร์เฟลด้วยนะ
อะไรแบบเนี้ย
อือหือเหลือนจัดไอ้สัตว์
ซีโร่สมิธ ซีโร่สมิธวินเทอร์เฟล
แต่ของตอนน่าจะได้คืนแหละน่าน่าจะได้คืนร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วถ้าถ้าออกแนวแบบเชิงแบบเนี้ยนะ ยังไงก็ได้คืน
แต่ลูกแก๊งเขาดิลูกแก๊งเขาจะไปหาเขาที่บ้านอ่ะลุงคิดว่าไง
อืมก็ไปคุยได้ไปคุยเอา มันหมดยุคลงไม้ลงมือแล้วไอ้เหี้ย
ใช่ครับใช่
ต้อง
เขา
เรียกอะไร
ตาม
ก็บอกว่า
น้องชาย
อยู่แล้วต้องตามอยู่แล้วถูกต้องแล้ว
เล่นกันมาเป็นเล่นกันมาเป็นปีอ่ะยังไม่ได้คืนอ่ะแค่สองสามพันอ่ะ
มิจฉาชีพแล้วไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยในรูปแบบอยู่ในเกมอ่ะ
โอ้ยถ้าสล็อตเต็มแล้วแบบไว้ใจเนาะบอกว่าจะไปเที่ยว meeting รวมเงินมาที่เขาไปเลยอ่ะ
เออ ขอคนละห้าพัน
ได้อะไรเว้ย
สี่สิบคนอ่ะพี่ทัศน์สามสิบเก้าคนอ่ะคนละห้าพันห้าพันห้า
แต่เยอะนะหมายถึงว่าคนไม่เราก็ไม่รู้นะว่าเขาทำอะไรบ้างแต่ ว่ากรณีแบบนี้มันก็เคยเกิดขึ้นนะแค่เราไม่ได้ไปสัมผัสแค่นั้นเอง
ได้มันน่าจะมีมันน่าจะมีอยู่แล้ว
อะไรพวกเนี้ย อืมมีเยอะกับวงการ
เยอะ
โอ้แต่ทำกับเขาเป็นหัวแก๊งเนาะแล้วเขาทำอย่างนี้แม่งมัน
เกม เยอะ
ธรรมดามันเคยเกิดขึ้นเยอะแบบเนี้ย
เป็นหัวด้วยนะ ผมเคยเจอครับลุงแต่อันนั้นเขาเป็นลูกแก๊งไงแต่นี่เป็นหัวหัวเขามันมันทำขนาดนั้นเลยเป็นหัวแก๊งทำอย่างเงี้ย
เงินไม่เข้าใครออกใครต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า เงินมัน นั่นแหละ เรื่องเงินอะเงินเงินทองทองอะเป็นได้หมดแหละถ้าเกี่ยวอะไรกับเงินอะ
ว่าผมมาพลาดเองครับลุงขอโทษครับ
ไม่เป็นไร
เพผมไม่รู้ไงมันมีกิฟต์ฟอร์ฟอเรนด้วย
ระบบเช่าไง
จังหวะนี้มึงอุ้มพี่นี่ฮาจัดเลยนะเว้ย
ที่นู่นไม่มีหรอไม่มีประเด็นการยืมรถกันเหรอวะไอ้เหี้ย
เพราะว่า อ่ะที่โน่นมันจะเป็นอย่างนี้ครับลุงอธิบายให้ฟังคือสมมติว่าล ลุงมีรถใช่ไหมหนึ่งคัน
อืม
คือคันเนี้ย แล้วทีเนี้ยเซิร์กอะมาขอซื้อซื้อรถลุง
อืม
แต่ที่จริงอะไอ้รถคันเนี้ยมันไม่ใช่ของลุงลุงไปเช่ามาอีกทีอะแล้วลุงเอามาหลอกขายเซิร์กอย่างเงี้ย
อืม อืม
ใช่ครับมันต้องทำสัญญาที่สภาและนายกอะเขาจะดูให้ว่ามันเป็นของใครผ่านมาจากมือใคร
อื
อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
ม
ต้องทำสัญญาที่สภาครับ แต่ว่าถ้ารู้จักกันเองก็โอนรถธรรมดามีบัตรโอนให้ครับอย่างนั้น
อืม
ใช่ครับ น่ากลัวนะผมก็เพิ่งเคยเจอกับตัวไงผมไม่เคยแบบโดนบิดไงครับลุง
อืมอืม
ไปนอนไหม
ใช่ใช่ครับ
ก็บอกแล้วเวลาตอนให้เงินใครก็ให้เยอะเกินล้านสองล้านสามล้านเราให้เป็นเศษเงินเลย เนี่ยใจกว้างอ่ะคน
แต่
มิจฉาชีพมันก็ชอบนะพวกใจกว้าง
นั่นแหละครับไอไอไอคนที่ผมให้มันไปมันก็เอามาคืนนะไอ้นั่นอ่ะมันบอกว่าพี่ก็ให้เงินผมผมไม่ทำอย่างนั้นกับพี่อยู่แล้วมันก็ทักมาเรื่อยๆอ่ะ
อืม
น้องมันก็ดูอะไรเงี้ยมันมันผิดขอโทษนะที่ทำพี่ต๊อดเสียใจเลียมทำผิดไปแล้วจริงๆผมรับประกันด้วยชีวิตผมเลยถ้าแก๊งผมบิดจริงๆผมยอมจบโลให้เลยมันบอกอย่างเงี้ย
ไอ้แป๊บมึงก็ส่งหลักฐานเลยมึงต้องรออะไรอ่ะ
นี่ไงแก๊งมึงบิดแล้วเนี่ย
ส่งส่งไปแล้วไปแล้ว
ส่งอยู่ว่าเออมึงก็ทำให้ตอนเลย
ส่งส่ง
ต่อกับแบบ
คนในแก๊งผมก็มีแบบประเภทแบบนี้แบบเหลี่ยมเหลี่ยมเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้บิดนะ มันบอกว่ามันจะออกแก๊งให้สาเหตุเพราะว่า ปุ่มตัว E พังฟาร์มไม่ได้
คุยเหอะไอ้เหี้ย
อืมแล้วพี่ปาบอกว่าโอ้โหปุ่มตัว E มึงพังมึงเลยจะออกแก๊งใช่ครับ พี่ปาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวส่งแป้นพิมพ์ให้มึงจะอยู่ต่อไหม
คุยเหอะไอ้เหี้ย
มันมีอยู่จริงนะลุงผมไม่ได้พูดโกหกนะเนี่ย มันบอกว่าตัว E มันพังอ่ะมันจะออกแก๊งอ่ะ
ไอเวสมาเวลไหมเนี่ย ไอเวส
โอ้โหตอนนี้อะไรลง
เออ
เออเห็นเวทเห็น
มันจะปิด มันจะปิดแล้วไหมครับพี่
เห็นเวทบอกว่ามาเวลเป็นเกมที่น่าเล่นเนี่ย
มันก็เปิดพรุ่งนี้นี่
เวทอยากไปเล่นอยู่
เนี่ยผมรอเล่นพอไม่พัดอะ
อ้าว ไอ้แพ็คก็อยากเล่นนะน่า
แต่มันยังไม่มีคีย์ป่ะ
อะไรนะครับแต่พี่ก็ชอบนะ
รออะไรอ่ะรอคนคลอดขี่อ่ะ
มันคลอดไม่
บอกมีใจมี
ไม่พรุ่ง
ได้แล้ว
ใจ
นี้มันแจกแล้วพรุ่งเนี้ย
รอวันที่ห้าพรุ่งนี้มันได้ให้เล่นแล้ว
เนี่ยเนี่ยวันนี้เนี่ย
วันนี้กี่โมงไอ้พัดรู้ป่ะ
พรุ่งนี้แจกแล้วครับไม่ไม่รู้เหมือนครับพี่อ้อนบอกผมว่าวันที่ห้าครับเขาบอกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวมันแจกให้เล่นฟรีครับผมก็เลยรอรอรออยู่ครับ